คือในอุดมการณ์แล้วเนี่ย เราอยากจะเห็นรัฐใหญ่ขึ้นหรือเล็กลง เราอยากจะเห็นรัฐมีแขนขามากขึ้นหรือเล็กลงในอุดมการณ์แล้วคุณสมศักดิ์คิดไงครับตรงนี้
คือในอุดมการณ์เนี่ยผมคิดว่าไม่จำเป็นต้องมีรัฐด้วยซ้ำไปถ้าสมมติว่าคนทุกคนเข้าใจอะไรดี
อืม
นะครับแต่มันไกลมากแต่ว่าเราจะคิดอะไรต้องดูภาวะปัจจุบันว่าจำเป็นต้องมีรัฐไหมเพราะคนอ่อนแอนี่ถูกทอดทิ้งใครจะช่วยเหลือแต่ปัจจุบันนี่เหมือนกับไม่มีรัฐเพราะว่ารัฐบาลก็ตัวแทนนายทุนทั้งนั้นไปทำก็เห็นชัดๆเอินภาษีประชาชนไปช่วยกันเองเนี่ย
และในอุดมการณ์เนี่ย
ผมไม่ได้บอกว่ารัฐบาลไหนนะครับผมพูดทุกทุกรัฐ
ครับและในอุดมการณ์ของคุณสมศักดิ์แล้วอยากจะเห็นรัฐมันโตขึ้นหรือมันเล็กลง
ผมไม่อยากเห็นโตขึ้นหรอกครับเพราะว่าอยากผมผมบอกแล้วเมื่อถึงที่สุดไม่มีก็ก็ต้องค่อยๆเล็กลงเล็กลงแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยต้องทำจัดการจากหนึ่งไปสองสามสี่
ครับ
แต่ปัจจุบันนี้เราต้องยอมรับว่าช่องว่างมันห่างขึ้นคนที่เข้าไปเป็นรัฐก็เข้าไปทำเสียแล้วก็เป็นตัวแทนของกลุ่ม
ครับ
คุณคุณคุณสมศักดิ์นะอย่าพูดให้ชัดกว่านี้นะว่าคนที่เข้าไปรักนะทำเสียเนี่ยเพราะมันเสียหายถึงผมด้วยนะฮะ
ทุน ผมจึงไม่อยากจะ ผมหมายถึงระบบนะท่าน
ครับ
นะไม่ได้ถ้า
ท่านรัฐมนตรีท่านท่านเพิ่งเข้าไปหลังเพื่อนเนี่ยก็อาจจะ
ไม่ไม่ถึงถึงจะเป็นระบบก็ไม่ได้เพราะว่าถ้าผมไปแล้วไปแล้วทำเสียเนี่ยผมต้องรับผิดชอบนะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องพูดให้ชัดว่า
อ่า
รัฐบาลชุดนี้ทำเสียให้อย่างไรให้มันชัดเจนไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมเองก็มีบาปติดตัวไปด้วยว่าว่าทำไมถึงไม่มาชี้แจง ว่าที่ท่านสมศักดิ์พูดอย่างนี้เนี่ย
ที่ผมไม่เห็นด้วยก็คือโอเครัฐบาลเที่ยวก่อนก็ไปทำสัญญาไว้กับ IMF ฉบับที่หนึ่งนะก็ก็ผมก็ไม่เห็นด้วย
ครับ ครับ
แต่รัฐบาลนี้ก็เขียนอธิบายชัดเจนยิ่งขึ้นถึงสอง สาม สี่เนี่ยอย่างที่รายละเอียดที่ผมเรียนแล้วเนี่ยผมเห็นว่าเราไปสร้างพันธกรณีให้กับประเทศเราต้องอยู่ภายใต้อิทธิพลของ IMF
ครับ ถ้างั้น ท่านรัฐมนตรีในอุดมการณ์แล้วอยากให้รัฐใหญ่ขึ้นหรือเล็กลงครับ
อ่า
ผมคิดว่า รัฐบาล ที่ผ่านมานะครับทุกรัฐบาลเนี่ยก็ต้องมีความผิดพลาด กันบ้างนะฮะอันนี้ก็ก็เป็นที่ชัดเจนอยู่แล้วคงไม่มีข้อสงสัย ในยุคปัจจุบันเนี่ยเราก็เข้าใจดีนะครับว่าระบบเศรษฐกิจไทยเนี่ย จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงมีการปรับปรุงให้ดีกว่านี้ นะครับรัฐบาลคงต้องมีหน้าที่ในหลายๆอย่างนะครับคงต้องโตในหลายด้านด้านการกำกับ ด้านการเป็นผู้ที่ดูแลในลักษณะที่ว่า ต้องตั้งหน่วยงานในลักษณะที่ดูแลการทำงาน เพื่อกำกับเพื่อผู้บริโภคให้ชัดเจนนะครับแต่งานของรัฐบาลราชการอีกหลายด้านเนี่ย ถ้าสมมติว่าให้เอกชนเข้ามามี ส่วนรับภาระได้มีส่วนให้ทำแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อสังคมได้ดีกว่าเนี่ยเราก็ควรจะให้เขาเข้ามามีส่วนร่วมเพราะการที่เราจะไปทำเองทั้งหมดเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่าเราไม่มีกำลังเงินทั้งหมดที่ไปเพียงทำได้เพียงพอ
ครับ
นะครับต้องเปิดทางให้เขาเนี่ยเข้ามาบ้างในส่วนที่คิดว่าเป็นประโยชน์มากกว่านะครับแล้วก็ตัวเองก็ไปเสริมในสิ่งที่จะเป็นการคุ้มครองรักษาสิทธิประโยชน์ของประชาชนในส่วนใหญ่เอาไว้
ครับ ครับอาจารย์ใจเลยครับ
คือระบบ ของเอกชนระบบตลาดเสรีนี่เป็นระบบที่เก่าแก่ฮะแล้วก็เป็นระบบที่ใช้กฎเกณฑ์ของ มือใครยาวสาวได้สาวเอานะฮะเป็นเป็นกฎเกณฑ์แบบที่ภาษาอังกฤษเรียกว่าเป็นกฎเกณฑ์ของป่านะสัตว์ป่า ที่แย่งชิงกันนะผมอยากจะมองเข้าไปในอนาคตนะอยากจะให้สังคมเราเนี่ยมีความเป็นธรรมมากขึ้น แล้วเราจำเป็นจะต้องใช้รัฐตรงนี้ แต่ว่าในอดีตที่ผ่านมาในรัฐเนี่ยมีข้อเสียหายตรงที่ว่าประชาชนพื้นฐานนี่ไม่สามารถเข้าไปควบคุมกลไกของรัฐอย่างโปร่งใส
ดังนั้นอาจารย์ใจอยากจะให้รัฐใหญ่ขึ้นหรือเล็กลง
อยากจะให้รัฐมีบทบาทเพิ่มขึ้น แต่มีเงื่อนไขสำคัญก็คือว่าอยากให้รัฐเนี่ยมีประชาธิปไตยมากขึ้น อยากให้คนคนธรรมดาคนพื้นฐานคนจนเนี่ยสามารถเข้าไปมีบทบาทในการควบคุมรัฐได้
แต่อาจารย์ใจบอกว่าในความเป็นจริงปัจจุบันนี้ประชาชนควบคุมรัฐไม่ค่อยได้
ไม่ได้
แล้วเราถ้าถ้าควบคุมไม่ได้เราอยากให้รัฐมันใหญ่หรือมันเล็ก
คือถ้ารัฐจะใหญ่ขึ้นในในช่วงที่ควบคุมไม่ได้ ก็จะเป็นผลเสียกับประชาชน แต่ว่าถ้าเอาเอกชนเข้ามาก็ไม่ได้แก้ปัญหานี้
ครับ
เพราะว่าเอกชนเนี่ยก็ไม่ได้รับผิดชอบต่อประชาชนในในรูปแบบของประชาธิปไตย
ครับ ครับ คืออาจารย์ใจก็ไม่เชื่อว่าไอ้ระบบแข่งขันที่ประชาชนจะมาคานกันเองกดดันกันเองก็ไม่เชื่อตรงนั้นด้วย
คือประชาชนไม่ได้มามาแข่งขันกันนะนักธุรกิจนายทุนมาแข่งขันกัน
ครับ ครับ
ในหลักการแล้วเนี่ยผมคิดว่ารัฐจะต้องเล็กลงนะครับกิจการที่เอกชนสามารถทำได้ก็ควรจะให้เอกชนทำไปซะหมดแต่รัฐปรับตัวเองปรับบทบาทตัวเองให้เป็นผู้กำกับดูแลให้ดี ดูแลให้ดีว่ามีความเป็นธรรมแก่ประชาชนดูแลให้ดีว่าไม่มีการเอาเปรียบประชาชนและให้การคุ้มครองแก่ประชาชนไอ้ส่วนนี้เป็นส่วนที่จะต้องให้ความสำคัญมากขึ้นนะครับแต่กิจการหลายอย่างที่รัฐ ไม่ต้องทำเนี่ยผมคิดว่าให้เอกชนทำให้หมดการผลิตไฟฟ้าก็เป็นตัวอย่างการขายน้ำมันก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งแต่กิจการใดที่เป็นกิจการผูกขาดอันนี้ก็คงต้องเปลี่ยนแปลงโดยระมัดระวังถ้าจะเปลี่ยนแปลงเป็นเอกชนก็ต้องมีการกำกับดูแลที่มีประสิทธิภาพ
ตรงคุณปิยสวัสดิ์เชื่อในกลไกตลาดในเรื่องของการค้าเสรีโดยที่รัฐเป็นผู้กำกับให้มีการแข่งขันอย่างเป็นธรรม
ครับใช่เชื่อเชื่อในกลไกตลาดแล้วผมคิดว่ามันมี ตัวพิสูจน์ที่เห็นแล้วเยอะแยะนะครับว่ากลไกตลาดนั้นทำงานได้
ผมจับได้แล้วอุดมการณ์ที่ต่างกันระหว่างคุณจะอาจารย์ใจกับคุณปิยสวัสดิ์นั้นอยู่ตรงความเชื่อเรื่องระบบค้าเสรีหรือไม่หรือระบบแข่งขันหรือไม่อยู่ตรงนี้นะครับ